ลองมาดูกันสิครับว่ามะยงชิดเราจะติดไหม วันนี้เข้าสวนมานะครับ ก็สวัสดีครับ พบกับช่องเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับ วันนี้เราจะมาดูมะยงชิดกันว่าติดไหมหลังจากที่เราลงคลิปตอนออกช่อไปแล้ว ก็ เดี๋ยวลองมาดูกันไล่ดู จากที่เราปล่อยคลิปไปก็น่าจะสัก2 อาทิตย์แล้ว ตอนนี้นะครับ มาดูกัน อ๋อ พอมีเหมือนกันนะครับ แต่น่าจะไม่เยอะ นี่ ลูกเท่าหัว โป้มือละ ต้นนี้มี นะครับเทียบดู หัวนิ้วโป้ได้ไหม วันนี้ลมแรงนะครับ นี่ น้องๆหัวนิ้วโป้มือละ ต้นนี้น่าจะมีสัก100 ลูกจะได้ไหม อ๋อได้อยู่นะครับ ข้างบนก็พอมีนะครับ แต่ หลังจากสอบถามพ่อแล้วพ่อบอกว่ามันติดดีเป็นบางต้น บางต้นก็ไม่ติด ติดน้อย อย่างต้นนี้ก็ มีนะครับ มีพอมี เดี๋ยวลอง ส่องดูใต้ต้นกัน ต้นนี้พอมีแต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ เนื่องจาก ตอนออกช่อนะครับ ฝนได้ตกลงมา ชะล้างช่อไป ก็เลยติดไม่ดีนะครับ ปีนี้ พ่อก็รดน้ำ โคนต้นไม้ วันเว้นวันบำรุงรักษา แต่ว่าเนื่องจากฝนมันตกหลุดฤดูกาลมาเป็นอุปสรรคของมะยงชิดนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่ามะยงชิดจะชอบอากาศ เย็นนะครับ หนาวออกหนาวหนาวหน่อย แล้วก็ ไม่ชอบฝน พอถ้าหนาวปุ๊บฝนหลุดฤดูกาลมา ตอนเขาออกช่อเขาก็จะร่วง ไม่ติดนะครับ อย่างปีที่แล้วที่ได้เยอะๆเพราะว่า อากาศหนาวแล้ว ฝนไม่หลุดฤดูกาลคือฝนไม่ตก ติดดีนะครับ ปีที่แล้วขายกันดีเก็บไม่หวัดไม่ไหวราคาก็ ของมีเยอะราคาก็ตกลงมาเยอะ นี่ ต้นนี้ต้นมะปรางหวานนะครับ ติดดีนะครับมะปรางหวานนี่ เห็นพ่อบอกติดเป็นพวงเลย นี่ลูกเท่านิ้วโป้มือก็มี นี่ ลูกเหมือนองุ่นเลยสีเหมือนองุ่นเลยครับ เห็นพ่อบอกติดดีนี่เป็นพวงเลยครับ อันนี้มะปรางหวาน ของน้องบีทเขาชอบมะปรางหวาน ก็ อันนี้เป็นของเขามีอยู่2ต้นมะปรางหวาน เขาชอบทานนะครับน้องบีท นี่ ก็มีนะครับมีแต่มันต้นนึง50ลูก100ลูก200ลูก ไม่เหมือนปีที่แล้วปีที่แล้ว พึบเต็มต้นทุกต้น ปีนี้มีแต่ว่าไม่เยอะ ก็พอจะได้กินกันแล้วก็แจกพวกฝูงกัน ส่วนขายจะได้ขายหรือเปล่าก็เดี๋ยวไว้รอดูนะครับ จะทำคลิปให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆ เสียดายปีนี้ปีที่ผ่านมานี่ตายไปต้นหนึ่ง มีอยู่กลางคันบ่อปลาอยู่ต้นหนึ่ง น้ำมันท่วมคันบ่อนี้นะครับคันบ่อนี้มันต่ำ ตายเลย ไม่ชอบน้ำท่วม ก็ พอได้กินแน่ละแต่ว่า แจกพวกแจกฝูงก็ได้แต่ว่าจะได้ขายหรือเปล่าเดี๋ยวไว้รอติดตามกัน ก็วันนี้มาทำภารกิจช้อนแหนด้วย อุปสรรคตัวสำคัญเลยนะครับช้อนแหนเนี่ยบ่อปลา นี่เสร็จสำเร็จไปบ่ออย่างนั้นนะครับ จากบ่อเต็มแหนเต็มบ่อนะครับ ก็ได้ทีมงานเบิร์ดบูมฟาร์ม ช้อนเรียบร้อยละกำลังช้อนอีกบ่อหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูกัน วันนี้ทีมงานมา5คน ขาดอหนูไป1คน เมื่อวานขาดอาจารย์เพชรอาจารย์เพชรเข้ามาแทนแล้ว วันนี้อาจารย์หนูติดธุระ ก็เลยไม่ได้มานะครับ นี่ เห็นไหมแหนสีเขียวในบ่อเต็มเลย ปีนี้ จะต้องลุยรัสเซียจริงจังแล้วนะครับ นี่เราช้อนใส่รถนะครับ ไปปล่อยให้บ่อปลานิลกิน อีกแปลงหนึ่ง บ่อนี้ลงรัสเซียไปเที่ยวมั้งเนี่ย
เขาจำไม่ได้
รัสเซีย
ลงอ่ะตียิงอ่ะ หลังจากเอาหญ้าเน่า
ไม่รู้เก็บก้นบ่อไปยัง ไม่เห็นมีขึ้นน่าจะเก็บไปแล้วล่ะจำไม่ได้แล้วหลายบ่อจัด นี่เราช้อนขึ้นรถ
หนูยังนึกไม่ออกเลย
อุปสรรคสำคัญนะครับเนี่ยแหน2 ปีแล้วปราบไม่สำเร็จสักที โอ้โหเฮ้ยดูมะม่วงเนี่ยออกลูกเต็มเลยอ่ะ สายพันธุ์ไม่รู้อะไรเขาว่าเหลืองใหญ่หรืออะไรไม่รู้กินอร่อยดีแหละตอนแก่ ลูกใหญ่ นี่ออกลูกเต็มต้นเลยนะครับ
แล้วมันก็ไม่ค่อยอร่อยมัน
เดี๋ยวต้องหาขี้วัวมาใส่บ้างแล้วบำรุงรักษาบ้างแล้ว
น้ำอ่ะพอกินได้
ขี้วัวขี้ไก่
แต่ลูกมันใหญ่
นี่ทีมงานช้อนแหน ก็มีนะมะยงชิดก็มีเนี่ย พ่อว่าน้อยน้อยไม่น้อยต้นก็เป็นร้อยเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ามะยงชิดออกลูกเหมือน มะม่วง ก็จะดีนะครับแต่มันก็ไม่ดีของมีเยอะราคามันก็จะถูก ของทำยากราคามันถึงแพงนะครับ ชุดแรกๆเนี่ยก็ขายกันถึงโลละ350ลูกสวยๆชุดแรกนี่รู้สึกว่าเหมือนจะเริ่ม มีออกแล้วด้วย แต่เราไม่เคยได้ชุดแรกกับเขาสักทีเพราะว่า เราไม่ได้บำรุงรักษานะครับ เราปล่อยธรรมชาติเพราะว่าเนื่องจาก มันติดอยู่กับบ่อปลาเราเลี้ยงปลาฉีดยามันก็ไม่ได้มันอันตรายต่อปลา เพราะว่ารายได้ของเรา ทำบ่อปลาเป็นหลักนะครับ สวนนี่เป็นงานอดิเรก ปลูกไว้เล่นๆแล้วมีที่ แปลงนี้ สองบ่อนี้น่าจะประมาณ5 ไร่ ปลูกไว้ที่คันบ่อเนี่ยอันนี้คือซื้อครั้งแรก5 ไร่สองคนกับน้องบีท แล้วก็ข้างหลังมีอีก แปลงใหญ่อันนั้นแปลงใหญ่ก็ยังไม่ได้ลงอะไรเลยเดี๋ยวจะเริ่มต้องไปลงไว้บ้างแล้วจะเริ่มปลูกต้นไม้แล้วซื้อเครื่องรดน้ำไว้แล้ว นี่นะครับก็มีแทบทุกต้นนั่นแหละแต่ว่ามันมากมันน้อย เนี่ย เท่านิ้วโป้แล้ว ต้นนี้ก็เยอะ มันก็มีทุกต้นนะครับเนี่ยมันซุกอยู่ตามใบใบมันหนา พ่อบางทีพ่ออาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่อันเนี้ยมะปรางหวานมี2ต้น มะปรางหวานติดดีพ่อบอก นี่ครับ อันนี้มะปรางหวานของน้องบีทเขา อันนี้เขาจะห่วงมากนะครับมะปรางหวาน เขาชอบทานนะครับ ก็เดี๋ยวเรามีเวลาเราก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มลงลูกปลาดุกละ สองบ่อนี้ อีกไม่น่าเกิน7 วันก็จะได้ลงละ กำลังไล่เตรียมบ่ออยู่ ก็สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่รับชม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องเบิร์ดบูมฟาร์มนะครับช่องเกี่ยวกับการทำด้านการเกษตรนะครับ เอา ความรู้ดีๆเกี่ยวกับด้านเกษตรหลายๆอย่างมา ให้เพื่อนๆชมกัน ก็ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ